แล้วแกจะไม่เป็นได้ยังไงฮะ ในเมื่อ น้องสาวของฉันก็เป็นอย่างนั้นน่ะโอ้ยพ่อกับแม่ของฉันน่ะนะปลื้มใจเหลือเกิน
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเพ็ตทูเนีย เอฟเวนส์กับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพ็ตทูเนีย เอฟเวนเธอเกิดในครอบครัวเอฟเวนเธอมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนครับที่มีชื่อว่าลิลี่แต่ไม่นานเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นเมื่อน้องสาวของเธอนั้นสามารถทำให้ดอกไม้สามารถเคลื่อนไหวได้โดยที่ตัวลิลี่เองไม่ต้องจับหรือสัมผัสมันเลยด้วยซ้ำแน่นอนครับว่าเรื่องราวประหลาดนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้เป็นพ่อและแม่พวกเขาดีใจเป็นอย่างมากครับที่ลิลี่แตกต่างจากใครๆทำให้เพ็ตทูเนียแอบเกิดอาการอิจฉาและไม่พอใจอยู่เหมือนกันครับกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ต่อมาในภายหลังเซเวรัส สเนปเขาเป็นเด็กชายที่อาศัยแถวโคกเวิร์ดด้วยเช่นกันครับซึ่งตัวของเซเวรัสเองนั้นก็สามารถใช้เวทมนต์ได้เหมือนกันครับเซเวรัสและลิลี่กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและกันในเวลาต่อมาแต่ในทางกลับกันเลยครับพิทูเนียกลับดูถูกเหยียดหยามเซเวรัส สเนปมาโดยตลอดทั้งสองคนมีปากเสียงเสมอครับทุกครั้งที่เจอกันต่อมาในภายหลังนะครับเมื่อจดหมายจากฮอกวอตส์มาถึงเพื่อบอกให้ลิลี่นะครับได้เข้าเรียนที่โรงเรียนฮอกวอตส์พิทูเนียครับเมื่อเห็นเช่นนั้นเธอจึงเขียนจดหมายตอบกลับไปที่ฮอกวอตส์ด้วยเพื่อถามว่าเธอสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนฮอกวอตส์ด้วยได้ไหมแน่นอนครับว่าอัลบัส ดัมเบิลดอร์ตอบปฏิเสธเธอกลับมาครับเขาตอบกลับเธอด้วยคำพูดที่นุ่มนวลและอ่อนโยนที่สุดแต่คำพูดที่นุ่มนวลนั่นแหละครับมันกลับกลายเป็นคมมีดที่บาดและเชือดเฉือนความรู้สึกของเธอมันทั้งเจ็บปวดจริงอยู่ที่ว่าเธออยู่กับครอบครัวของเธอแต่ไม่รู้ทำไมความรู้สึกของเธอในตอนนี้นั้นเหมือนอยู่ในโลกที่สุดแสนจะคับแคบและอ้างว้างที่บ้านของเธอก็มีแต่พ่อแม่ที่วันๆมัวแต่ดีใจที่มีลูกเป็นผู้วิเศษแล้วเธอล่ะนั่นจึงทำให้พิทูเนียหลังจากนั้นเรียกลิลี่ว่าตัวประหลาดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและไม่ขอรับรู้เรื่องพ่อมดแม่มดและเวทมนต์อีกต่อไปในปี 1970 เธอตัดสินใจที่จะออกจากบ้านและไปหางานทำที่ลอนดอนไม่นานครับเธอก็ได้งานทำเป็นงานธุรการในบริษัทแห่งหนึ่งหลังจากนั้นครับทำให้เธอได้พบกับเวอร์นอนผู้บริหารวัยหนุ่มที่เธอมองว่าเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแต่สมบูรณ์แบบแบบสุดๆเขาน่าดึงดูดมากทำให้พิทูเนียแอบชอบเวอร์นอนอยู่ครับแต่ไม่ใช่แค่เธอนะครับที่รู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวเวอร์นอนเองครับก็แอบชอบพิทูเนียด้วยเช่นกันอย่างที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปของเวอร์นอนนะครับพวกเขาได้ออกเดทกันหลายต่อหลายครั้งเลยครับและทุกๆ ครั้งจะมีแต่เรื่องของเวอร์นอนเท่านั้นแต่ถึงยังไงครับในปี 1997 เวอร์นอนก็ขอพิทูเนียแต่งงานครับแน่นอนครับว่าเธอตอบตกลงอย่างแน่นอนครับแต่อย่างที่เรารู้กันครับพิทูเนียเธอแอบเก็บซ่อนเรื่องราวความลับไว้อยู่หนึ่งอย่างครับนั่นก็คือน้องสาวของเธอเพราะเธอกลัวว่าถ้าวันหนึ่งเวอร์นอนรู้เข้าเขาจะรับเธอไม่ได้เพราะว่าเวอร์นอนเองเป็นผู้ปฏิเสธเรื่องราวเวทมนต์แบบนี้แบบสุดโต่ง นั่นจึงทำให้เพ็ตทูเนียเธอกังวลใจเป็นอย่างมากครับถ้าหากบอกความจริงไปแต่ในที่สุดแล้วครับไม่ว่ายังไงเวอร์นอนก็ต้องรู้ทำให้เธอนะครับตัดสินใจบอกความจริงกับเขาไปในวันนั้นเธอร้องไห้เป็นอย่างมากครับน้ำตาของเธอนั้นนองหน้าของเธอเต็มไปหมดและเธอก็บอกกับเขาไปว่าน้องสาวของเธอเป็นแม่มดแน่นอนครับว่าเมื่อเวอร์นอนได้ยินเช่นนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากสิครับเวอร์นอนที่กลับมาจากการซื้อไส้กรอกชุบแป้งทอดเขาเข้ามาในรถยังไม่ทันไรเลยครับก็ต้องเจอเรื่องตกใจแบบนี้แต่ถึงยังไงครับเขาก็บอกกับเพทูเนียว่าอย่าร้องไปเลยเรื่องราวพวกนี้เขาสามารถรับได้แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เขาเกลียดมากที่สุดก็ตามแต่ด้วยความรักเขาพร้อมจะยอมรับมันนั่นจึงทำให้เพทูเนียดีใจเป็นอย่างมากเลยครับเธอรู้สึกว่าเธอเลือกคู่ชีวิตของเธอไม่ผิดจริงๆหลังจากนั้นครับพิทูเนียและก็ลิลลี่ก็ได้มานัดเจอกันอีกครั้งหนึ่งพิทูเนียนะครับมาพร้อมกับเวอร์นอนส่วนลิลลี่นะครับก็มาพร้อมกับเจมส์ทั้งสองต่างพาคู่หมั้นมาเจอกันนะครับเพทูเนียที่คิดว่าการพบกันในครั้งนี้อาจจะทำให้โลกใบนี้ที่เคยแย่ของเธอนั้นกลับมาดีขึ้นก็ได้เวอร์นอนที่ต้องการสร้างความประทับใจเขาจึงเริ่มเปิดบทสนทนาของเขาโดยรถคันโปรดของเขาแต่เจมส์กลับโต้ตอบด้วยการอวดอ้างว่าไม้กวาดที่เขามีมันไม่ใช่แค่ขับบนถนนอย่างเดียวมันสามารถบินได้และรวดเร็วเป็นอย่างมากอีกด้วยแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นการวิวาทะก็เริ่มต้นขึ้นจนสุดท้ายแล้วครับเวอร์นอนและพิทูเนียก็ตัดสินใจออกจากที่นั่นไปอันที่จริงแล้วนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเรามักจะบอกว่าลิลลี่เศร้าใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่เราไม่เคยบอกเลยว่าแท้จริงแล้วครับพิทูเนียก็แอบเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ถึงยังไงทุกอย่างมันก็ได้จบลงไปแล้วไม่นานเมื่อถึงงานแต่งของพวกเขาพิทูเนียและเวอร์นอนพวกเขาก็แต่งงานกันในเซอร์เล่และพิทูเนียก็ยังโกรธเรื่องราวที่ผ่านมาอยู่เธอจึงปฏิเสธไม่ให้ลิลลี่นะครับมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวของเธอในขณะเดียวกันที่หน้างานเวอร์นอนก็ว่ากล่าวเหยียดหยามเจมส์ด้วยเช่นเดียวกันครับว่าเขาเป็นพวกนักมายากลกิ๊กก๊อกเท่านั้นหลังจากนั้นครับเธอก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับน้องสาวของเธออีกเลยนอกจากนั้นนะครับเธอและเวอร์นอนก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปงานแต่งของลิลลี่ด้วยเช่นกันภายหลังนะคะลิลลี่ก็ได้ส่งจดหมายมาหาพิทูเนียว่าพวกเขาได้ลูกชายอยู่หนึ่งคนครับที่มีชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอนครับว่าในตอนนั้นพิทูเนียเองก็มีลูกด้วยเช่นกันครับและลูกของเขามีชื่อว่าดัดลีย์และเธอก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับที่ลูกชายของเธอและครอบครัวของเธอเป็นพวกปกติไม่เหมือนกับครอบครัวพอตเตอร์หลังจากนั้นครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเช้าวันที่ 2 พฤศจิกายนปี 1981 เมื่อเพทูเนียเปิดประตูมาและพบว่ามีเด็กทารกวางอยู่หน้าบ้านของเธอและเธอก็ได้รู้ในภายหลังว่าเด็กชายตนที่อยู่ข้างหน้านี้เขามีชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเป็นลูกของน้องสาวของเธอไม่นานเธอก็ได้พบข่าวร้ายว่าน้องสาวของเธอลิลลี่ได้ตายลงไปแล้วพร้อมกับน้องเขยของเธอผ่านทางจดหมายของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่ได้เขียนเอาไว้และเนื่องจากเธอเป็นญาติเพียงคนเดียวทางสายเลือดของแฮร์รี่พอตเตอร์มันเป็นเพียงสิ่งเดียวครับที่รับประกันได้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะปลอดภัยแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจก็ตามนะครับแต่เธอก็อุ้มแฮร์รี่ตัวน้อยคนนี้เข้าไปในบ้านและตัดสินใจไม่ขอพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์ตลอดกาลและแฮร์รี่เองก็จะไม่มีวันได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเวทมนต์อีกด้วยอย่างไรก็ตามครับพิทูเนียเองไม่ได้ปฏิบัติต่อแฮร์รี่ดีสักเท่าไหร่เนื่องจากการมีอยู่ของแฮร์รี่นั้นมันทำให้เธอเจ็บปวดเป็นอย่างมากครับเพราะมันเป็นเครื่องย้ำเตือนเธอได้เป็นอย่างดีถึงการมีอยู่ของน้องสาวของเธอและโลกเวทมนต์ที่สุดแสนจะน่ารังเกียจนั่นจึงทำให้พิทูเนียปฏิบัติต่อแฮร์รี่ไม่ดีสักเท่าไหร่และเลือกที่จะขังเขาไว้ในห้องใต้บันได ในขณะที่ดัดลี่ได้รับของขวัญมากมายเปรียบเสมือนกับราชาแต่กลับกันครับแฮร์รี่เขาไม่ได้อะไรเลยสักครั้งเดียวและถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะอายุเท่ากันนะครับแต่ดัดลี่ก็ไม่เคยต้องแตะต้องงานบ้านอะไรเลยครับมีเพียงแค่แฮร์รี่ที่เหมาหมดทุกอย่างตามคำสั่งของพิทูเนียพิทูเนียเองนะครับยังเคยบอกกับแฮร์รี่ด้วยว่าการตายของพ่อแม่ของเขานั้นเกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์และแฮร์รี่เองครับก็ได้รับรอยแผลเป็นนั้นจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยเช่นเดียวกันและนั่นเป็นสิ่งเดียวครับที่แฮร์รี่รู้จักเพทูเนียเพราะเธอไม่บอกอะไรอีกเลยครับเกี่ยวกับครอบครัวของเขาและแล้วจดหมายก็มาถึงคุณพอตเตอร์ในการให้เขาเข้ามาเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ฮอกวอตส์แน่นอนครับว่าพิทูเนียพยายามอย่างเต็มที่ในการสนับสนุนสามีของเธอในการทำลายจดหมายทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามครับพวกเขาไม่สามารถหยุดอำนาจของกองทัพจดหมายจำนวนมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาได้จนหมดนั่นจึงทำให้พิทูเนียและคนอื่นๆในครอบครัวตัดสินใจที่ย้ายออกจากบ้านหลังจากนั้นเป็นเวลาชั่วคราวและสุดท้ายอย่างที่เราได้รู้กันครับเมื่อส่งจดหมายดีๆแล้วไม่ยอมอ่านลูบิอัสแฮกริดก็ไปด้วยตัวเองเลยละกันแน่นอนครับว่าเมื่อมาถึงพิทูเนียตกใจเป็นอย่างมากครับกับการปรากฏตัวของเขาเมื่อแฮกริดเข้ามาถึงเขาเริ่มบทสนทนากับแฮร์รี่เรื่องต้นกำเนิดที่แท้จริงของเขาทำให้พิทูเนียที่เก็บซ่อนความเจ็บปวดและความเครียดแค้นที่มีอย่างยาวนานตอนนี้เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้อีกต่อไปเธอระเบิดอารมณ์เรื่องราวของเธอทั้งหมดพร้อมกับเรื่องราวของน้องสาวของเธอลิลลี่หลังจากนั้นแฮกริดและพวกเดอร์สลีย์ก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยครับจนกระทั่งเวอร์นอนดูถูกอัลบัส ดัมเบิลดอร์ทำให้แฮกริดเสกหางหมูใส่ดัดลีย์หลังจากนั้นอย่างที่เรารู้กันครับว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ตัดสินใจเลือกทางเดินของเขาเองในการเป็นพ่อมดหลังจากนั้นเพทูเนียและเวอร์นอนพวกเขาก็ไปส่งแฮร์รี่ที่สถานีคิงครอสในระหว่างที่พวกเขากำลังพาดัดลี่ไปตัดหางหมูแต่ถ้าถามว่าทำไมพวกเขาถึงยอมไปส่งแฮร์รี่นั่นหรอครับนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาคิดว่าจะเป็นไปได้ยังไงผู้เป็นบ้าสถานีคิงครอสนะจะมีชานชาลา 93/4 เป็นไปไม่ได้แฮร์รี่ไม่มีทางได้ไปถึงฮอกวอตส์หรอกเมื่อพวกเขามาถึงสถานีคิงครอสพวกเขาก็ทิ้งแฮร์รี่ไว้ที่นั่นก่อนจะจากไปแล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยใส่ไปหนึ่งทีเพราะพวกเขามั่นใจแน่นอนว่าแฮร์รี่จะต้องติดอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนแต่เปล่าเลยครับแฮร์รี่ก็สามารถไปที่นั่นได้จริงๆหลังจากนั้นครับเมื่อเวลาผ่านไปแฮร์รี่ก็จบภาคเรียนที่1เขาก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับพิทูเนียเช่นเดิมครับแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามครับในปีนั้นมีเรื่องดีอยู่บ้างเลยครับเมื่อครอบครัวเมสันพวกเขามารับประทานอาหารมื้อเย็นรวมกับครอบครัวของเดอร์สลีย์และในการรับประทานอาหารครั้งนี้มีการดีลงานของเวอร์นอนเกิดขึ้นด้วยแน่นอนครับว่าพวกเขาหวังเป็นอย่างมากครับกับการดีลในครั้งนี้เพราะมันจะช่วยให้พวกเขามีกระเป๋าที่หนักอึ้งมากขึ้นไม่เพียงเท่านั้นพวกเขาก็ยังสามารถซื้อบ้านตากอากาศในต่างประเทศได้อีกด้วยเธอและเวอร์นอนจึงเตรียมเค้กพุดดิ้งเป็นอย่างดีเลยครับสำหรับงานในครั้งนี้มันจะต้องออกมาวิเศษอย่างแน่นอนแต่เหมือนกับว่าเธอลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับวันนั้นเป็นวันเกิดของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ พวกเธอก็ไม่น่าสนใจอยู่แล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ยังคงทำงานบ้านเหมือนเดิม อีกทั้งยังโดนกลั่นแกล้งอีกด้วยนะคะ เพราะว่าดัดลีย์ไปบอกกับเพทูเนียว่าแฮร์รี่เขาใช้เวทมนต์ทำให้เธอจึงลงโทษแฮร์รี่โดยการให้เขาทำงานมากขึ้นกว่าเดิม และสั่งให้เขาอยู่แต่ในห้องทำเหมือนกับว่าตัวเขาไม่มีตัวตน ไม่นานหลังจากนั้นเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นครับ เมื่อด็อบบี้ที่เห็นว่าแฮร์รี่ไม่ยอมทำตามคำขอของเขา ด็อบบี้จึงเสกเค้กให้ลอยไปใส่ครอบครัวเมสัน แน่นอนครับว่าการกระทำในครั้งนั้น ไม่เพียงแค่ทำให้แฮร์รี่โดนกระทรวงเวทมนต์เตือน เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ใช้เวทมนต์นอกโรงเรียน มันยังส่งผลเสียต่อครอบครัวเวอร์นอนด้วยเช่นเดียวกันครับ นั่นจึงนำไปสู่การกักขังแฮร์รี่ไว้ในห้องของเขา และไม่ให้กลับไปที่ฮอกวอตส์อีกต่อไป แต่ถึงยังไงครับแฮร์รี่ก็สามารถออกมาได้ครับโดยการช่วยเหลือของบ้านวิสลีย์ด้วยรถฟอร์ดอังเกีย แน่นอนครับว่าเพทูเนียและเวอร์นอนก็พยายามออกมาดึงเขาไม่ให้ไป แต่มันก็ไม่สามารถหยุดเขาไว้ได้ครับ ต่อมาหลังจากนั้นเมื่อแฮร์รี่เข้าสู่ปี 3 มาร์ทพี่สาวของเวอร์นอนมาเยี่ยมเพทูเนียและครอบครัวของเธอ ในปีนั้นเราจะได้เห็นว่าแฮร์รี่ครับเขาโมโหจนขาดสติ และเผลอเป่าลมป้าของเขา และออกจากบ้านนั้นไป ไม่นานหลังจากนั้นครับพิทูเนียและสามีของเธอนะครับก็ตัดสินใจให้ดัดลี่นะครับลดน้ำหนัก เนื่องจากเธอได้รับจดหมายจากโรงเรียนว่าดัดลี่มีน้ำหนักมากจนเกินไป จนไม่สามารถใส่ชุดเครื่องแบบของโรงเรียนที่เตรียมเอาไว้ได้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเพทูเนียต้องปวดหัวกับผลการเรียนของดัดลี่มากๆครับเพราะเขาได้คะแนนน้อยแบบสุดๆ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับเขายังมีรายงานว่าดัดลี่ยังมีพฤติกรรมรังแกเด็กคนอื่นๆอีกด้วย แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก ที่เธอสนใจหลักๆก็มีแค่ว่าลูกชายของเธอโดนมองว่าอ้วนจนมากเกินไป นั่นจึงทำให้เธอพยายามจำกัดอาหารการกินของดัดลี่เพื่อกลับมาเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง เธอดูแลเขาอย่างเคร่งครัด และสั่งห้ามไม่ให้กินอาหารที่ไร้ประโยชน์ต่อร่างกายเด็ดขาด หลังจากนั้นครับมอลลี่ก็ส่งจดหมายมาขอพาแฮร์รี่ไปงานแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพและนั่นเองทำให้เวอร์นอนโมโหเป็นอย่างมาก นั่นมาจดหมายอะไร เขาตะโกนใส่แฮร์รี่อย่างหนักเลยครับ แต่ถึงยังไงเขาก็ปล่อยให้หลานชายของเขาไปอยู่ดี ต่อมาเรื่องราวที่พิทูเนียหวั่นใจก็มาถึงครับ เมื่อการมาของพ่อมดแห่งบ้านวิสลีย์พวกเขามากันด้วยผงฟูครับ แม้ว่าเพทูเนียบอกว่าเธอจะไม่ต้อนรับพวกเขาอย่างแน่นอน แต่ไงมาโผล่ทางปล่องไฟ ใครจะไปห้ามอยู่ เธอตกใจเป็นอย่างมากครับกับการโผล่มาของพวกเขา เพราะว่าการมาของพวกเขานั้นไม่เพียงแค่ทำลายห้องนั่งเล่นอันแสนอบอุ่นของพวกเดอร์สลีย์แต่มันทำลายเตาผิงไฟฟ้าลงไปด้วย มิหนำซ้ำก่อนจะจากกัน ดัดลีย์ก็ไปกินทอฟฟี่ของพวกเฟรดและจอร์จโดยที่เฟรดและจอร์จนั้นตั้งใจวางโดยเจตนาครับ แน่ละพิทูเนียโวยวายลั่นบ้านเลยครับเมื่อเห็นลิ้นของลูกชายของเธอนั้นบวมเป่งปัง หลังจากนั้นครับเรื่องราวก็จบลงที่อาเธอร์แก้ไขลิ้นให้กับดัดลีย์ในช่วงปี 1995 เธอก็ยังคงไม่สนใจเรื่องลูกชายของเธอ ไปแกล้งลูกชาวบ้านคนอื่นๆเขา เพราะเธอมองว่าเป็นการเล่นของเด็กๆเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ดัดลี่จะไปแกล้งใครได้ เขาแค่ออกไปกินน้ำชาเท่านั้น หลังจากนั้นดัดลี่ก็ถูกผู้คุมวิญญาณโจมตี และได้รับการช่วยเหลือมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์และแล้วเรื่องราวหลายๆอย่างของเพทูเนียก็จะค่อยๆถูกเปิดเผยขึ้นครับหลังจากนี้ อันที่จริงแล้วนะครับเธอรู้เรื่องราวของผู้คุมวิญญาณครับว่ามันคืออะไร เมื่อแฮร์รี่ถามเธอว่าเธอรู้ได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ป้าของเขาจะรู้ได้เพราะเธอเป็นเพียงแค่มักเกิลเท่านั้นเธอเลยบอกไปว่าเธอรู้เรื่องราวพวกนี้มาจากเด็กที่น่ารังเกียจคนนั้นซึ่งแฮร์รี่ก็คิดว่าเป็นพ่อของเขาแต่อันที่จริงแล้วนะครับคนที่พิทูเนียพูดถึงนั้นเขาคือเซเวรัส สเนปครับเวอร์นอนที่หมดความอดทนกับแฮร์รี่อย่างเต็มที่เขาสั่งให้แฮร์รี่นะครับออกไปจากบ้านหลังนี้ซะหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นฉากที่จดหมายกัมปนาทส่งมาให้แฮร์รี่ว่าเขาได้รับรายงานว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ใช้คาถานอกโรงเรียนนั่นจึงทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์ถูกไล่ออกจากโรงเรียนแต่เพทูเนียครับเขาเป็นคนให้แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ต่อที่นั่นเองแต่ถึงยังไงครับแฮร์รี่ก็ถูกขังอยู่ในห้องอยู่ดีและอย่างที่เรารู้กันครับต่อมาเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากพวกภาคีครับต่อมาหลังจากนั้นหลังจากจบปีที่ 5 พวกเพทูเนียพวกเขานะครับก็มารับแฮร์รี่ที่สถานีคิงคอสอย่างไม่เต็มใจพวกเธอได้รับการต้อนรับจากพวกภาคีเป็นอย่างดีและพวกเขาก็ส่งแฮร์รี่ต่อให้พวกเธอไม่เพียงเท่านั้นนะครับแมดอายก็ยังแอบส่งแววตาอ่อนหวานของเขามาให้พวกเดอร์สลีย์อีกด้วยป้าหนึ่งว่าดูแลแฮร์รี่ให้ดีๆนะไม่งั้นน่าจะมีเรื่องคุยกันอีกยาว ในหน้าร้อนในปีนั้นพิทูเนียก็ได้รับการเยี่ยมเยียนมาจากอัลบัส ดัมเบิลดอร์เพื่อเขาจะมาแจ้งเรื่องพินัยกรรมของซีเรียสแบล็กพิทูเนียครับตกใจเป็นอย่างมากกับการมาของอัลบัส ดัมเบิลดอร์เมื่อเขามาถึงเขาเอ่ยปากชมสวนดอกไม้ของเธอแต่หลังจากนั้นครับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็ชวนพวกพิทูเนียดื่มน้ำจากแก้วของเขาซึ่งเขาเสกให้มันลอยอยู่แน่นอนครับว่าพวกพิทูเนียกลัวจนไม่กล้ากินเลยครับแก้วลอยที่ว่าแปลกแล้วคีเชอร์ที่โผล่มากลางห้องนั่งเล่นนั้นยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เลยครับมันยิ่งทำให้พวกเขาตกใจกันเป็นอย่างมากกับสิ่งที่พวกเขาได้เจอไปแต่ถึงยังไงครับก่อนจะจากกันอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็ต่อว่าพิทูเนียและเวอร์นอนที่เลี้ยงดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาไม่ดีเลยและพวกเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ดัดลีย์เป็นเด็กที่มีนิสัยเสียเป็นอย่างมากไม่แปลกเลยที่ลูกของเขาจะเสียคนและอัลบัสก็จากไปพร้อมกับแฮร์รี่หลังจากนั้นครับในปี 1997 เวทมนต์ที่คุ้มครองแฮร์รี่อยู่นั้นค่อยๆเสื่อมลงไปแล้วครับทำให้พวกพิทูเนียต้องอยู่ในการดูแลคุ้มครองของดิกเกิลและโจนส์สมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ก่อนที่เธอจะออกจากบ้านของเธอนะครับพิทูเนียเธอร้องไห้กับดัดลี่ครับแล้วก็มองบ้านของเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะเดินไปที่ประตูแต่เธอก็หันหลังกลับมาครับเธอหันหลังกลับมาอวยพรให้กับแฮร์รี่และขอให้เขาทำภารกิจให้สำเร็จซึ่งหลังจากนั้นนะครับจะทำให้เราได้รู้ว่าความเจ็บปวดที่มีของเธอนั้นมันเจ็บปวดมากจริงๆครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเวทมนต์ไม่ใช่แค่ทำลายลิลี่พอตเตอร์แม่ของแฮร์รี่พอตเตอร์แต่มันได้พาน้องสาวของเพทูเนียไปตลอดกาลโดยที่เพทูเนียไม่ได้บอกรักลิลี่ด้วยซ้ำหลังจากนั้นครับพวกเขาก็ไปซ่อนตัวจากผู้เสพความตายที่พยายามหาตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อมาหลังจากสงครามครับเราจะได้รู้ว่าดัดลี่เขาได้แต่งงานและก็มีลูกเพทูเนียก็ดีใจครับที่ตัวเองมีหลานแล้วและเธอก็ยังได้รับการติดต่อจากแฮร์รี่ผ่านทางการ์ดคริสต์มาสอีกด้วยและแล้วในปี 2020 เพทูเนียก็ได้จากไปโดยไม่ทราบสาเหตุครับแต่สิ่งที่ทำให้เราน่าตกใจก็คือพิทูเนียยังคงเก็บผ้าห่อตัวของแฮร์รี่ตั้งแต่วันแรกที่ห่อตัวทารกน้อยแฮร์รี่เอาไว้เธอพกติดตัวไว้เสมอเลยครับจนวินาทีสุดท้ายของเธอและมันถูกส่งให้แฮร์รี่พอตเตอร์หลังจากที่เธอจากไปเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของเพทูเนียอันที่จริงแล้วนะครับบางทีเราอาจจะสงสัยกันว่าหรือว่าตลอดมาเธอ รักแฮร์รี่มากด้วยเช่นกัน และเพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกยังไง มาบอกกันหน่อย และผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดระฆัง กด sub เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ